สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักศึกษาและผู้สนใจทุกท่าน เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในวิชา คุณธรรมและจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลครับ โดยวิชานี้เนี่ยถูกจัดทำขึ้นโดย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งวิชานี้เป็นวิชาที่ถูกจัดทำขึ้นมาใหม่ จัดอยู่ในหมวดการศึกษาทั่วไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้คุณธรรม และจริยธรรมให้กับผู้สนใจทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเรียนรู้เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ครับสำหรับเนื้อหาในวิชานี้ ประกอบไปด้วยหัวข้อที่หลากหลาย ตั้งแต่เนื้อหาเบื้องต้นในบทที่ 1 ซึ่งจะกล่าวถึงจริยธรรม และบรรทัดฐานทางจริยธรรมครับ ต่อไปยังบทที่ 2 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎความเป็นเจ้าของสำหรับในบทที่ 3 นั้น จะเป็นประเด็นในเรื่องของจริยธรรมกับสื่อออนไลน์ และในบทที่ 4 จะแสดงให้เห็นถึงจริยธรรมกับภัยคุกคาม และการโจมตี ส่วนในบทที่ 5 นั้นนะครับ เกี่ยวกับจริยธรรมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ และสุดท้ายในบทที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI และจริยธรรมครับสำหรับในคลิปนี้จะมีเนื้อหาเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Machine Learning ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของปัญญาประดิษฐ์ ที่มีการประยุกต์ใช้อย่างแพร่หลายครับ โดยในหัวข้อนี้ เราจะมาเจาะลึกถึงการเรียนรู้แบบต่างๆของ AI ซึ่งได้แก่ Supervised Learning Unsupervised Learning และ Reinforcement Learning เริ่มต้นที่สไลด์แรก เราจะมาพูดถึง Supervised Learning ครับ การเรียนรู้แบบมีผู้สอน คือการที่ AI เรียนรู้จากชุดข้อมูลที่มีป้ายกำกับแล้ว หรือ Label Data ซึ่งเรารู้คำตอบที่ถูกต้องของข้อมูลนั้นๆ ตัวอย่างเช่น การให้ AI เรียนรู้จากภาพที่เราบอกว่าภาพนี้เป็นรูปแมวหรือหมา หลังจากเรียนรู้แล้ว AI ก็จะสามารถทำนายได้ว่าภาพใหม่ ที่มันไม่เคยเห็นนั้นเป็นแมวหรือหมา ถัดมาเราจะพูดถึง Unsupervised Learning ครับ การเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน คือการที่ AI เรียนรู้จากชุดข้อมูลที่ไม่มีป้ายกำกับ ซึ่ง AI จะต้องค้นหาความสัมพันธ์ หรือรูปแบบภายในข้อมูลนั้นด้วยตัวเอง ตัวอย่างเช่น การจัดกลุ่มลูกค้าที่มีลักษณะการซื้อสินค้าที่คล้ายกัน หรือการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อหาความสัมพันธ์ที่ซ่อนอยู่ สไลด์ถัดมาเราจะมาพูดถึง Reinforcement Learning ครับ การเรียนรู้แบบเสริมแรง คือการที่ AI เรียนรู้จากการลองผิดลองถูก โดยได้รับรางวัลเมื่อทำถูกต้อง และได้รับการลงโทษเมื่อทำผิด ตัวอย่างที่เด่นชัด คือการเล่นเกมโกะของ AlphaGo ซึ่ง AI จะเรียนรู้วิธีการเล่นที่ดีที่สุด โดยผ่านการเล่นเกมกับตัวเอง และปรับปรุงกลยุทธ์อย่างต่อเนื่อง ในสไลด์นี้เราจะเจาะลึกถึงการใช้ Reinforcement Learning ใน AlphaGo ครับ AlphaGo เป็นโปรแกรมที่สามารถเอาชนะแชมป์โลกในการเล่นโกะ ซึ่งเป็นเกมที่มีความซับซ้อนมาก โดย AI นี้ได้เรียนรู้ผ่านการเสริมแรง ซึ่งใช้เวลากว่า 40 วัน ในการเล่นเกมกับตัวเอง และพัฒนาทักษะจนสามารถเอาชนะมนุษย์ได้ การประยุกต์ใช้ AI ในลักษณะนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่ล้ำหน้าของเทคโนโลยี AI ในการเรียนรู้และปรับตัว การพัฒนา Artificial Intelligence หรือ AI มีการนำไปใช้ในหลากหลายอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีที่สำคัญ หนึ่งในกรณีที่น่าสนใจและสอดคล้องกับเนื้อหาเรื่อง Reinforcement Learning คือการพัฒนาระบบ AlphaGo ของบริษัท DeepMind ซึ่งเป็น AI ที่ใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบเสริมแรงในการเรียนรู้การเล่นเกมโกะ AlphaGo สามารถฝึกฝนการเล่นจากการประลองกับตัวเองเป็นหลัก ทำให้สามารถเอาชนะนักเล่นโกะมืออาชีพระดับโลกได้สำเร็จ การประยุกต์ใช้ AI ในการเรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาข้อมูลที่มนุษย์จัดหาให้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ Reinforcement Learning ในการสร้างระบบที่สามารถเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกตัวอย่างหนึ่งที่ใช้ Reinforcement Learning คือการพัฒนาระบบ AI สำหรับการขับรถยนต์อัตโนมัติ โดยเฉพาะในโครงการพัฒนารถยนต์อัตโนมัติของบริษัท Waymo ที่ใช้เทคโนโลยีนี้ในการตัดสินใจเมื่อรถขับเคลื่อนไปในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน ระบบ Reinforcement Learning ช่วยให้รถยนต์สามารถปรับตัวและเรียนรู้จากสถานการณ์การขับขี่ที่พบในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพถนนการจราจร หรือสภาพอากาศต่างๆ การใช้ AI ในลักษณะนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการเดินทาง โดยลดความจำเป็นในการแทรกแซงของมนุษย์ การนำ AI มาใช้ในลักษณะนี้ไม่เพียงแต่สร้างความก้าวหน้าในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ Reinforcement Learning ในการช่วยให้ AI สามารถตัดสินใจและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่ซับซ้อนแบบเรียลไทม์ Artificial Intelligence หรือ AI คือเทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการทำงานของระบบต่างๆ ที่สามารถตัดสินใจและเรียนรู้ได้เหมือนมนุษย์ หนึ่งในวิธีการเรียนรู้ของ AI คือ Reinforcement Learning ซึ่งเป็นการเรียนรู้แบบเสริมแรง โดยระบบจะเรียนรู้จากการกระทำและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เช่นในกรณีของ AlphaGo ซึ่งสามารถเรียนรู้การเล่นโกผ่านการเล่นกับตัวเอง และปรับปรุงกลยุทธ์ไปเรื่อยๆ จนสามารถเอาชนะนักเล่นโกมืออาชีพได้สำเร็จ นอกจากนี้การใช้ Reinforcement Learning ยังถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมการขับรถยนต์อัตโนมัติ ระบบ AI เหล่านี้สามารถเรียนรู้และปรับตัวจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในการขับขี่ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการเดินทางระบบเหล่านี้ สามารถตัดสินใจได้อย่างอัตโนมัติ ในสถานการณ์ที่ซับซ้อน โดยไม่ต้องมีการควบคุมจากมนุษย์ แม้ว่า AI จะมีศักยภาพสูงในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่ยังคงมีประเด็นด้านจริยธรรมที่ต้องพิจารณาเช่น ความเสี่ยงที่ AI จะเข้ามาแทนที่มนุษย์ในบางอาชีพ และการใช้ข้อมูลที่ AI เรียนรู้ ซึ่งต้องได้รับการปกป้องอย่างดี จากที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้ เราจะเห็นว่า Machine Learning มีหลายรูปแบบทั้งแบบมีผู้สอน ไม่มีผู้สอน และแบบเสริมแรง ซึ่งแต่ละแบบก็มีการประยุกต์ใช้ ในลักษณะที่แตกต่างกัน ไปการเข้าใจหลักการและวิธีการเรียนรู้ของ AI จะช่วยให้เราสามารถนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในงานต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างสรรค์
ครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้จากเนื้อหาที่ได้แสดงไป ท่านผู้เข้ารับฟังและเรียนรู้คงได้ประเด็นมุมมองใหม่ หรืออาจมีแนวคิดที่หลากหลาย ในเรื่องของคุณธรรมและจริยธรรม ที่มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงได้ข้อคิด ข้อสังเกตที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ซึ่งสามารถนำไปขบคิดอภิปรายต่อในชั้นเรียน หรือแม้กระทั่งถกกันในระหว่างกลุ่มเพื่อนๆครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการแตกประเด็นคุณธรรมจริยธรรมสำหรับเทคโนโลยีที่น่าสนใจให้มากๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ และสำหรับคลิปนี้นั้น ก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณนักศึกษา และผู้สนใจเข้าร่วมเข้ารับฟังทุกท่านครับ ขอบคุณครับ